Forza 300 Chopper เอาอย่างกับฮู แต่สวยนะ ผมชอบ MT 09 ชิวหน้า เอ้ย MT 010ครับ ไม่ใช่ 09 MT 010ครอบถังน้ำมัน BN 600 แต่งเต็มคาร์บอนทั้งคัน คาร์บอนหน้า ชุดหน้าคาร์บอน เฟรมคาร์บอน แม็กแต่งนะ แม็กทองนะทุกคน แม็กอะไรอะ เออรินเหรอ อย่างจ้าบ คันนี้คาร์บอนทั้งคันนะทุกคน คาร์บอนทั้งคัน แต่งจัดเลย ลั่นด้วย ส่วนนี้ก็เป็น ZXR สีดำ ชิวหน้า กันสะบัด ท่อ SC Project กันล้ม สเตอร์ด้วยนะทุกคน ของเรามีป่าวะ ของเราไม่มีนะ ของเราก็มีแค่ชิวหน้า แล้วก็ครอบถัง กันล้มหน้าอย่างเดียวนะทุกคนไม่มีหลัง เดี๋ยวต้องไปหาใส่สักหน่อย ใครชอบคันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาทุกคน